โอ้โห คุณแม่คอยจะทำอะไรวะเนี่ย พี่น้องครับดูครับ
ต้มปลาคอ
ปลาข้อใหญ่มาแล้วเป็นไงโอ้โหพี่น้องครับต้มปลาข้อใหญ่พี่น้อง ต้มเป็นโตเลยเด้พี่น้องปลาจากพดเดือดๆเนาะถือความเย็นเข้าไป ถือเนื้อเข้าไปพี่น้องเลย มาดูอีกทีทำไมเป็นสภาพนี้แล้ว
แซ่บอยู่ค่ะ
ครับพี่น้องมาโอ้สวัสดีแล้ว มา นางมันเป็นคนเฮ็ดเด้อพี่น้อง ก็ว่าจะเตรียมนั่นเตรียมนี่แล้ว
คือว่าเอาจานมา
เอามาเดี๋ยวเอามาไปหันลืมเอามาเลย ลืม เอามาผมปากคอไง
เอาไว้หั่นมาสั่นโอ้ย
โอ้นี่ นั่งทำคุณเจ้า เอาไม่น้องนะ อันนี้กันหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ต้มได้ปลาคาเนี่ยแกง อันนี้แกงป่าบอกเอิญ เอาถือร่มกันนี่ เอาพี่น้องมา กินปลามานะ
มากินข้าวไหม
โอ้แซ่บ
มาพี่น้องมา ฮ้อนอะไร มาละมากินข้าวลูก มานั่งนี่ก็ได้เนี่ยมานั่งข้างหลังกล่องนี่
ไข่ก็มีอย่างพอต้มไป
มันกินไข่อะไร มากินข้าวมา
ขาว
กินปลามา แซ่บเลยปะ ปลาซีต้มสมมุติ
มันแซ่บปลา
มันบ่มีอันนั้น
เป็นผมมันเลย
มานั่งลงเลยแล้วแม่ป้อนข้าวนี่ นี่นะนี่ เอา มันกินนมติดแต่เช้านี่
กินแล้ว
มันแกะไม่ได้ เอาให้มันลองแกะดูสิ เออ เอาแม่จะลองแกะให้เอาไม่เชื่อ โอ้ย โอ้ยคนละพ่อเขาเป็นอะไรนี่
เปิดเขารถนั่นน่ะกันเยอะน้องเขาว่าเกลียดเขาว่าที่ดิ้นเรา
แกะ แกะมาออกเห็นมานี่
พี่ก็ว่าเขา
โอ้แกะมาได้แล้ว
เรา คัดเขาอีก
เอากินข้าวมั้ย
อันไหนละก็ง่ายพี่น้อง บ่ไปปล่อยไปแล้วก็ยาก อยากให้ได้เป็นธรรมชาติก็บ่ได้เดียวเนาะ พ่อแม่รังแกฉัน
ชูอะไรรังแกกู
ผู้เฒ่ารังแกไว้กำลังตั้งตัวเนาะ แม่นบอก อันแม่นเพิ่นรังแกเจ้านะเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่นผู้เฒ่ากำลังรังแกคนกำลังสร้าง โอ้แซ่บกับปลาคอนพี่น้องเอ้ย หาโต๊ะกินข้าวผมบ่ถือตาเมื่อวาน อันนี้ได้อยู่ โต๊ะแบบตั้งกินแบบนี้ไหมพี่น้อง ก็เคยซื้อมาดูเดียวมันก็ห่างแล้วหลายปี มันแซ่บป่ะ นี่วุ้ยเลยไหม พลิกสถานการณ์ บ่คือมือวะเนาะพี่น้องเนาะ ไม่งั้นก็บ่คือมือ
กินข้าวไหมคะเนี่ย ฮะ กินไหมข้าวนี่ ฮ้อนเอ้า เฮ็ดเวียกเฮือนว่าเหือสัตว์ออกสัตว์ออก
ตราบใดดวงตะเวนมันยัง ขยันอยู่นี่เฮาก็ต้องฮ้อนนำมัน เขาบ่มีวันหยุดพัก ตะเวน ตื่นเช้ามาเขาก็ขึ้น มายามมื้อแลงเขาก็นอนเลย เขาบ่มีวันหยุดเด้ อาชีพ คนยังดีกว่าเพิ่น คนยังมีวันหยุด แต่นาฬิกากับตะเวนบ่มีวันหยุด ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ขยันคือเพิ่นเฮา ตะเวนขึ้นไก่ขันหาอยู่นะ ไก่ขัน 6 ทุ่มน่ะอย่าไปทักมันเด้อ
ซิมลาวข่อยนะ เจ้าเก็บไว้อยู่บ่
เก็บไว้
อยู่นำเจ้าบ่
แป้งไว้นี่ใครนี่
อากลัวมันดีๆ ผัดว่าพี่บ้า
เอากะเก็บไว้
ทำไมต้องแพงไว้คือไก่นี่หินจ้ะ
เอากับเจ้าได้ไปใช้ชีวิตอยู่ลาวตลอดเลย เจ้าจะไปต่อบัตร
แล้วเราก็ไม่ได้กินต้มไก่นี่ต้มปลานี่กูกินยอด
เนี่ย ก็เป็นบ้าเพราะต้มไก่เหรอมัน
นี่โยนออกไปนอกหัวมันแล้วจ้ะ
ไปหาใส่มันไปใส่คือบ่มีนะ
มันไม่ใส่ เขาคั่วแล้ว
บอก อยากให้เฮาขยันคือดวงตะเวน แล้วไปลูก
เป็นหวัดเลย เป็นหวัด เป็นหวัดแม่สิซื้ออันนั้นมา ทาหูดำ กระต่ายอะ กิ๊บติด
กินข้าว กินข้าว
กิ๊บ
กินข้าวใหญ่ๆ อ้าวพี่น้อง
อ่ะ กระต่ายอะ เรียกกิ๊บก่อน กิ๊บติดผม กิ๊บติดผม กินไม่ได้นะ
ป้อนเอาไหมพ่อป้อน จ้ำน้ำมันเนี่ย
กิ๊บติดผมรู้เปล่า อาบน้ำนะเนี่ย เออ น้ำไม่อาบเลยเนี่ย
เอา
บด มะนาวนี่เป็นหวัด
อ้าปาก อ้าปาก
กินข้าว บ่ค่อยสบาย บ่อยากกินข้าว เอา เอา ลง เป็นหวัดอีกแล้ว ขี้มูก
เพิ่นเป็นหวัด
กินน่ะ เป็นหวัดเลยบ่อยากให้กินน่ะ
บ่อยากให้กิน พ่อซื้อมาให้แม่
อาบน้ำนะกินข้าวเสร็จอาบน้ำ แม่จะพาไปเที่ยว วันหยุดยาวเลย
อืม ลองเก่งดู อันนี้เรียกแกงหรือต้ม
แกงปลา แกงปลาเป็นตัว ถ้าต้มเขาจะ
จะไปทำก่อนใช่ไหม
แม่น เขาใส่อัน แกงปลาเขาใส่เครื่องเทศ ตำพริกตำข่าหัวไชไทย
คนละชนิดเนาะ คนละเมนู
แต่มันแซ่บเลย
อืม
มันเปิดไม่ได้อ่ะเห็นไหมน่ะ
อืม อืม
มะนาวลองเปิดดูสิ
อือ อือ <laughs>
เอาทำไงให้เด็กน้อยเปิดให้ไปให้เด็กน้อยกัดเลยเด็กน้อยไปไหน ให้เด็กน้อยกัด ไป no ไม่ต้องกินหรอก อาบน้ำแต่งตัวที่สวยแม่พาไปเที่ยวเข้าใจไหม
ดีเนาะ
อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ ทำงานบ้านเสร็จแล้วก็หาเที่ยว อยากไปไหนก็ไปชีวิตอิสระ ดูตังค์ในกระเป๋าด้วยนะ
มีอยู่
มีเท่าไหร่
400-500อ่ะ
โอ้โห ไปถึงไหน
ก็ เดี๋ยวคำมาห้วนนี่แหละ
บวิทนะ
อืม
เงิน400-500ก็จะอยู่แต่แล้วนี่นะเนาะ
อืม
ไปใช้บไดไกลแท้
อย่างมากก็ห้วยสิง <laughs> ออกจากห้วยสิงก็ห้วยขี้เหล็ก
แต่คนมักห้วยขี้เหล็กหลายกว่า
อืม
เพราะว่าห้วยขี้เหล็กมันมีหมองนั่งมันมีห่ม
ข้างในอ่ะ
มันมีคนขายของด้วย
อืม อ๋อแก้ว วัดภูมโนรม ส่วนหาดมโนรมเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะ ก็เข้าฤดูฝน
รื้อแล้วมันบอก
กะทิย่างอยู่เป็นบางร้านมั้ง โอเคพี่น้อง
แซ่บ
ก็ลืม แก้วมันอะไรอ่ะ
แก้มมันอยู่ถังนี้
โอ
ถังห้นึ่งฉันกินแล้ว
บ่ ก็ลืมกันพ่อไหมน้อง
ของหมัก
อืม ต้องเป็นอย่างไรซีนตรงแก้มมันเนี่ย
กบ
มันจะอร่อยเป็นพิเศษ
กบคือกันมองขาตุ้ยมันน่ะ บัดเป็นเป็ดเป็นไก่บัดมองเครื่องในมัน
แม่น
มันสิแซ่บมันคนละหม่องนะ
อันเป็ดเนี่ยเขายกให้ ซีนมันเนี่ยแซ่บกว่าเด็ดเป็ดอันเดียว แต่ว่าไก่เนี่ยขาตุ้ยเนาะ โอเคครับ